สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิม ทำเองกินเองกับแม่มิ้วนะคะ วันนี้จะชวนมาทำบ้าบิ่นกล้วยหรือว่าอีกหนึ่งเมนูขนมกล้วยๆที่ทำง่ายๆแล้วก็อร่อยเนื้อนุ่มหนึบหนับ หอมกล้วยหวานพอดีอร่อยมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมที่แม่มิ้วแนะนำให้ลองทำกินกันนะ ทำง่ายๆในกระทะได้เลย ใครชอบเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกให้จัดเตรียมกล้วยน้ำว้าสุกดีแล้วแบบในคลิปนี้หรือว่าสุกงอมได้ยิ่งดีนะคะ วันนี้แม่มิ้วใช้กล้วยประมาณที่แปดลูกนะคะ ถ้าใครใช้กล้วยไซส์เล็กก็ใช้สักประมาณ เก้าถึงสิบ ลูกก็ได้ค่ะ ให้หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เพื่อให้ง่ายต่อการบดหรือว่าขยำเนื้อกล้วยให้เละนะคะ แม่มิวก็จะใช้มือค่อยๆขยำกล้วยให้เละนะคะ จะไม่ต้องการให้ละเอียดมาก ให้เวลาทานมีเนื้อกล้วยอยู่ด้วย แต่ถ้าใครต้องการเนื้อกล้วยให้ละเอียดมากก็นำไปปั่นกับกะทิก็ได้ค่ะ ประมาณแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากใส่แป้งลงไปก่อนนะคะ วันนี้ก็จะใช้สามแป้งก็จะมีแป้งข้าวเจ้า ตามด้วยแป้งมัน แล้วก็แป้งเท้านะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งก็ตวงแป้งนะคะ ปาดเสมอขอบช้อนแบบนี้ค่ะ คนสามแป้งนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำกะทินะคะ ลงไปให้เราสามารถที่จะนวดแป้งนะคะ ให้เป็นก้อนได้ก่อนค่ะเราจะไม่ใส่กะทิทีเดียวทั้งหมดนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็นวดไปแบบนี้ ประมาณสักสามนาทีนะคะ เราก็จะได้ก้อนแป้งนะคะ ประมาณแบบนี้ จากนั้นใส่เนื้อกล้วยนะคะ ที่เมื่อกี้เราขยำลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็เกลือป่น ขยำให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีได้ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ใส่น้ำกะทิส่วนที่เหลือนะคะ ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ขยำจนเข้ากันดีเลย แล้วก็ตามด้วยเนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ ส่วนนี้ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่จะอร่อยกว่า หรือว่าจะใส่ธัญพืชอื่นๆ เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้ค่ะ ขยำให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะนำไปทำบนกระทะแล้วนะคะ วันนี้แม่มิ้วใช้กระทะเทฟลอนเหมือนเดิม ทาน้ำมันพืชบนกระทะเล็กน้อยแบบนี้ด้วยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงแล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้เนื้อขนมเรียบเสมอสวยงามเท่าๆกันเป็นทรงกลมนะคะ แม่มิ้วจะใส่เนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดเพิ่มเข้าไปปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยงาขี้ม่อนอบอันนี้ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยกล้วยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบได้เลย จากนั้นก็ปิดฝานะคะ เราจะอบที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีด้วยไฟอ่อนค่ะ หลังจากที่อบผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วก็ให้พลิกดูผิวข้างล่างนะคะ ว่าเป็นสีน้ำตาลใช้ได้แล้วหรือยังนะคะ ถ้าใช้ได้แล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ ประมาณแบบนี้หรือว่าใครจะเอาสีเข้มกว่านี้ก็ได้แต่ว่าอย่าเอาให้ไหม้นะคะ เราจะอบต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่อบอีกด้านหนึ่งผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วก็ให้พลิกดูว่าสุกดีแล้วหรือยัง ถ้าสุกดีแล้วก็ตักแบ่งแล้วก็ทานได้เลยค่ะ เขาจะหอมกลิ่นกล้วยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้จะยังร้อนมากๆนะคะ ต้องระวังนิดนึง แนะนำให้ทานตอนที่ร้อนๆแบบนี้นะคะ นี่นะบ้าบิ่นกล้วยน้ำว้าของเราในวันนี้น่าทานมากๆเลย ใครชอบต้องลองไปทำกินกันนะคะ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีกล้วยน้ำว้าเยอะๆ ลองทำสูตรนี้กินในครอบครัวกันดูนะคะ ทานไม่หมดก็แช่ในตู้เย็นนะ ก่อนทานก็นำมาอุ่นในไมโครเวฟก็ได้ค่ะ ก็จะนุ่มหอมอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ดูเนื้อขนมบ้าบิ่นกล้วยของเรา นี่นะคะ เนื้อของเขาจะนุ่มหนึบแล้วก็หอมกล้วยหวานพอดี อร่อยมากๆเลยนะคะ แม่มิวแนะนำให้ลองทำกินกันนะคะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยใครที่ยังไม่เคยกดติดตามแม่มิวก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ